สวัสดีค่ะมาชมอากาศช่วงเช้าของประเทศเนเธอร์แลนด์กันค่ะ คือหลังบ้านคนยุโรปช่วงนี้นะคะ ใบไม้ต้นไม้ดอกไม้ต่างๆ ก็เริ่มเขียวครึ้มเราก็เริ่มจัดการสวนกันนะคะ เราชมต้นมะกรูดในบ้านกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ออกไปดูหลังบ้านกันเลยเลยดีกว่าว่ามีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่ามีคนไปปลุกให้ลุกมาแต่เช้าเลยค่ะ โอ้โหสวนหลังบ้านเริ่มแล้วค่ะ โอ้โห อ๋อมีโต๊ะมาใหม่นี่เอง นม ช็อกโกแลต น้ำตาล กาแฟ ขนมปัง ผลไม้ แล้วก็ดอกไม้มาใส่น้ำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเรามีดอกไม้เยอะ สวนรอบๆนี้นะคะ นี่กำลังเป็นจุดเริ่มต้นของฤดูซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนี่นะคะ ดอกไม้ก็จะเริ่มออกดอกบานสะพรั่งกันหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดอกกุหลาบสีแดงต้นนี้ เป็นกระจุกแบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะคะ จะแบบบานเยอะมาก ก็จะมีเพื่อนๆเอาดอกไม้มาให้เราก็ใส่กระถางไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดอกไม้ปีที่แล้วก็เริ่มแตกกิ่งแล้วค่ะ นี่คือการเริ่มต้นของหน้าร้อนนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ยังเป็นหน้าฤดูใบไม้ผลิอยู่นะคะ แดดก็จะแรงมากพอสมควรเลยค่ะ ทุกคนก็สงสัยว่าทำไมหน้าร้อนแดดถึงไม่แรงทำไมหน้าใบไม้ผลิแดดถึงแรงกว่า แล้วก็เริ่มเตรียมลงดอกไม้ใส่กระถางไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆ ก็จะเริ่มออกดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะมีดอกสวยๆแบบนี้บานออกมาหมด แล้วก็จะเป็นลูกให้เราแบบนี้ค่ะ นี่คือจะเป็นดอกนะคะ บางอันก็จะเริ่มบานแล้ว บางอันก็จะเริ่มตูมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็โอ้โห จะบอกว่าองุ่นปีนี้งามมากๆค่ะ งามจริงๆ คือทุกช่อ ทุกดอก ปกติแล้วอะช่อหนึ่งเขาก็จะมีแค่ประมาณหนึ่งถึงสองนะคะ แต่ปีนี้ในช่อเดียวมีสามแล้วดกมากๆเลยค่ะ จะค่อยๆให้ดูเนาะ เดี๋ยวก็จะเวียนหัวกันซะเปล่าๆ ก็ถอยหลังมาให้ดูว่าต้นองุ่นก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะให้เลื้อยเข้าไปเป็นบางส่วนอย่างนี้ค่ะ ก็คือจะไม่ได้ให้เลื้อยยาวไปกว่านี้ กุหลาบแดงที่เราเพาะไว้เองนี่ค่ะ ก็เริ่มแล้ว แล้วก็สวนก็ยังไม่ได้สวยงาม ยังไม่ได้ลงเต็มที่นะคะแอปเปิลที่สวยงามตอนนั้นกลายเป็นลูกแบบนี้ไปหมดแล้วค่ะ เรามีดอกบานชื่นด้วยนะคะ แยกมาใส่กระถางเล็กๆไว้ พอเริ่มร้อนหน่อยเราก็เอามาลงดินแบบนี้ค่ะ นี่คือการเริ่มต้นของสวนที่ในยุโรปของทุกๆบ้านเลยนะคะ ไม่ใช่แค่บ้านเราหลังเดียว นี่คือสวนหลังบ้านเล็กๆที่ยุโรปและดอกไม้พวกนี้ เขาร่วงไปหมดแล้วค่ะ พอดีไม่ได้มาถ่ายให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวก็จะมีจะปลูกดอกไว้สองชนิดนี่ค่ะ ช่วงที่เริ่มฤดูใบไม้ผลิดอกชนิดนี้จะออกดอกก่อนนะคะ แล้วก็จะตามด้วยดอกชนิดนี้ เดี๋ยวเข้าบ้านหมดแล้วเดี๋ยวค่อยมาถ่ายเฉพาะดอกชนิดนี้กันนะคะ คือดอกชนิดนี้เป็นดอกสีเหลืองค่ะ แล้วก็ไม่ไม่ตายนะคะ เขาจะอยู่ในอากาศที่ติดลบได้ ดอกแบบนี้นะคะ เริ่มจะออกช่อแล้ว นี่คือยังดูแบบโล้นๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ดอกกุหลาบอังกฤษ พวกดอกกุหลาบเนี่ยจะมีกลิ่นหอมมากนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาโตนิดนึงที่เราเริ่มใส่กระถางไว้ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะคะ แตกแล้วก็บานสวยงาม ดอกชนิดนี้ของปีที่แล้วนะคะ ที่มีต้นอยู่แล้วก็ไม่ตาย แล้วก็ทนหิมะทนติดลบค่ะ พอเริ่มร้อนขึ้นมานิดนึงเขาก็เริ่มแตกใบ แม้แต่ดอกสีชมพูนี้ด้วยค่ะ ทุกดอกเลย แล้วก็ดอกที่พื้นนี้ ที่เคยเป็นสีม่วงสวยๆก็จะกลายเป็นเม็ดไปแล้วค่ะ เราก็จะสลับว่าต้นไหนออกดอกก่อน ต้นไหนออกดอกที่หลัง เราก็จะค่อยๆไล่ไปนะคะ อันนี้คือกุ้ยช่าย ที่ทนหนาวทนติดลบไม่มีตายเลยนะคะ กุ้ยช่ายนี้ถ้าเราตัดตอนนี้อีก สองสาม วันเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ทันที สามารถตัดกินได้ตลอดเวลาเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดอะค่ะเนี่ย เลยปล่อยให้ใบเหลืองทิ้งไป จริงๆแล้วเราควรจะตัดเขาเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ แบบนี้ก็กลายเป็นว่าเราจะต้องทิ้งไปเฉยๆนะคะ ไพรนะคะ เหมือนต้นกระเทียม แต่ไม่ใช่กระเทียมนะคะ คนเนเธอร์แลนด์นิยมเอาไปต้มทำซุป หรือว่าเอาไปใส่ข้าวผัดแบบนี้ค่ะ คนจีนจะใช้ตัวเนี้ยตลอดเลยค่ะ แล้วก็จะมีดอกชนิดนี้ที่กำลังงอกออกมานะคะ เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะ อย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะเป็นเม็ดๆ คล้ายๆมะขามป้อมบ้านเราค่ะ ดูใสๆ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นลูกสีแดงเป็นพวงๆ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่เขาก็จะเริ่มออกลูกแบบนี้แล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะเป็นสีแดง ต้นเขายังเล็กอยู่ค่ะ เพราะว่าลูกสาวเขาซื้อมาต้นเล็กนิดเดียวเอง เออ มุมนี้ไม่ค่อยมีแดดค่ะ แอปเปิลสีออกชมพูอย่างนี้ค่ะ ต้นเจมคลิปก็เริ่มโตแล้วนะ ดอกไม้ที่อยู่ข้างฝา ก็เริ่มจะบานกันแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่หมดซะทีเดียวลูกพรุนที่เคยให้ดูว่าดอกเยอะแยะดู นี่ค่ะ กิ่งเล็กๆ ลูกดกขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวลูกเขาจะโตมากเลยนะคะ นี่ขนาดยังเล็กอยู่แล้วเขาก็จะขึ้นไปหมดค่ะ เนี่ยตามก้าน ตามกิ่งต่างๆ แบบนี้ค่ะ กิ่งเล็กๆแบบนี้ คือดกมาก ที่บอกไว้ในวิดีโอที่แล้วอะค่ะ ว่าเขาจะดกมาก ถ้ามีดอกเยอะ เขาก็จะมีลูกเยอะ เขาจะไม่เหมือนต้นชนิดอื่นนะคะ ที่ดอกร่วงหมด ต้นพรุนถ้ามีลูกเยอะแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าดอกเขาเยอะเหมือนกัน อย่างกิ่งเนี้ยสวยมากเลยค่ะ ห้อยมาอย่างนี้ แล้วก็นู่นลูก <laughs> หนาแน่นมากค่ะ ยังมีไม้ยังพาดงี้เลยค่ะ เรากำลังจัดการ อุ้ยมีเสียงนกร้องด้วยนะคะ ต้นไม้เขาก็จะร่วงโรยหมดไป แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีต้นใหม่ขึ้นมา แล้วก็มะกรูดนี่นะคะ มะกรูดเม็ด ส่วนมะกรูดเนี่ยเป็นมะกรูดที่ชำกิ่งขึ้นมาเองนะคะแล้วก็ลูกตระกูลเบอร์รี่ต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เริ่มมีลูกแล้วนะคะ แล้วก็ดอกไม้ของปีที่แล้ว เราก็จะปลูกผักชีไว้แบบนี้ หลายๆคนอยากจะมาชมมากเลยค่ะว่าไอ้สวนเล็กๆเนี่ยทำยังไงทำไมถึงมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ผักสลัดแบบนี้ค่ะเราก็จะลงไว้แบบนี้ดอกไม้ต่างๆที่อยู่ในดินแบบนี้ค่ะถึงเวลาเขาก็จะโผล่หน่อขึ้นมานะคะเช่นอันนี้ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะนี่ค่ะโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะเล็กๆแบบนี้จะเป็นดอกอะไรที่สวยงามมากเลยค่ะแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าต้นเต็มนะคะเป็นสมุนไพรแก้เจ็บคอแล้วส่วนนี้ก็เป็นโรสมาแลนนะคะดอกกุหลาบข้างฝาเรานะคะอ้าวแดดเริ่มมาแล้วค่ะต้นไม้ที่กำลังรกๆอยู่เลยโหระพาค่ะตอนนี้จะปลูกกะเพราโหระพาที่เคยให้ดูในวิดีโอนะคะที่เพาะไว้เม็ดเล็กๆอะค่ะตอนนี้ก็โตขึ้นไปหมดกันแล้วแบบนี้เลยแล้วก็ดอกกุหลาบนี่นะคะสีชมพูอ่อนเลื้อยที่ปลูกไว้เองแล้วก็เดี๋ยวให้ดูต้นกล้วยนะคะต้นกล้วยเนี่ยพอหน้าหนาวเขาก็จะยุบลงไปนะคะแต่พอหน้าร้อนเนี่ยเขาก็จะแตกขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราสังเกตดูโคนนะคะโคนใหญ่ขนาดนี้ต้นก็จะใหญ่ขนาดนี้ค่ะนี่แค่ครึ่งตัวต้นเขานะคะเดี๋ยวเขาจะเกิดจนเต็มนี้เลยนะคะแล้วเขาก็จะต้นใหญ่ใบสะระแหน่คืองามมากๆไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะอยู่เมืองไทยปลูกยากมากแล้วดอกไม้ชนิดนี้ที่เราเคยปลูกไว้นะคะเขาก็จะเริ่มออกดอกแล้วขึ้นเองก็จะปล่อยไปก่อนนะคะถ้าเยอะเกินไปก็จะถอนทิ้งค่ะแล้วก็ดอกไม้นี่ก็เริ่มมาลงแล้วเรายังมีดอกไม้อีกเยอะเลยค่ะเพราะว่ายังดูล้นๆอยู่เพราะว่าเรายังไม่ลงนะคะกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงให้สวยจะเอาดอกอะไรลงดีนะคะกำลังคิดอยู่แล้วก็มันยังหนาวอยู่นิดๆนะคะก็เลยปล่อยไปก่อนแล้วก็ดอกไม้ประเภทนี้นะคะที่เราซื้อมาจากประเทศอังกฤษค่ะมาปลูกไว้เป็นหัวทุกๆปีเขาก็จะขึ้นมาเองแบบนี้ค่ะมันจะดูเล็กๆแต่สวยมากเลยค่ะแล้วก็ดอกนี่ค่ะนี่กำลังตูมๆกันทั้งนั้นเลยแล้วก็ดอกกุหลาบสีแดงเลื้อยนี่ก็กำลังตูมๆเหมือนกันนะคะแล้วก็เราเตรียมปลูกเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกะเพราโหระพาแล้วก็มะกรูดนี่นะคะมะกรูดเม็ดส่วนมะกรูดเนี่ยเป็นมะกรูดที่ชำกิ่งขึ้นมาเองนะคะเขือที่ของปีที่แล้วเราเริ่มเปลี่ยนดินให้เขานะคะแล้วก็เปลี่ยนกระถางใหม่แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้แล้วค่ะแล้วก็พริกต่างๆแบบนี้นะคะเราก็จะเริ่มมาลงดินแล้วแล้วก็นี่ต้นพริกค่ะพริกเนี่ยเป็นพริกของประมาณสามปีแล้วนะคะพอเราได้เมล็ดเขาเสร็จแล้วเราก็รีบเอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้านเก็บเม็ดให้หมดแล้วก็ตัดกิ่งออกบางส่วนนะคะเพื่อรักษาชีวิตเขาไว้พอหน้าร้อนเราก็จะออกมาใส่น้ำใส่ปุ๋ยแล้วเขาก็จะแตกใบออกมาแบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะได้กินลูกเขาเร็วขึ้นค่ะโดยที่ไม่ต้องรอเลยแล้วก็ต้นเขาจะใหญ่มากๆเลยค่ะเนี่ยอย่างเช่นต้นนี้นะคะแบบนี้ค่ะโกนๆแบบนี้เลยเดี๋ยวก็เริ่มแตกแล้วค่ะอย่างนี้แล้วก็นี่เป็นกะเพรานะคะกระเพราที่โรยไว้ในบ้านไม่ขึ้นนะคะพอเราออกมาข้างนอกก็โอ้โหเขางามมากๆเลยค่ะแล้วก็ส่วนของอันนี้นะคะก็จะเป็นดอกไม้ที่กินได้นะคะแล้วก็มีคะน้านี่คะน้าขึ้นเองแล้วก็มีดอกมะลิของเนเธอร์แลนด์ค่ะกลิ่นหอมมากเลย แอปเปิลสีแดงนี่นะคะกำลังออกกำลังโตเลยค่ะ นี่บางส่วนนะคะ เราก็จะมีต้นข้าวโพดด้วยค่ะ เราปลูกข้าวโพดไว้แบบนี้ นี่คือส่วนหนึ่งนะคะ ที่เรากำลังจะทำสวนนะคะ แต่ยังไม่สวยงาม ส่วนใบสะระแหน่นี่ต้องกลัวค่ะ ขึ้นทุกที่ขึ้นทุกมุม แล้วก็กล้วยนี่นะคะ กล้วยเนี่ยกอใหญ่มากๆเลยค่ะ เราก็พยายามบอกเพื่อนนะคะ ว่าใครอยากได้มาเอาเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้เขาโตอยู่แล้ว แล้วก็นี่คือมะเดื่อนะคะ เป็นมะเดื่อเนี่ยทุกคนจะแปลกใจค่ะ เริ่มต้นออกเนี่ยเขาจะออกลูกแบบเนี้ยก่อนเลยค่ะ ไม่ได้ออกใบหรือออกดอกนะคะ เขาบอกว่าลูกมะเดื่อเนี่ยนะคะ หรือลูกไฟเคอร์เนี่ยเป็นออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีดอกข้างใน เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่าลักษณะของลูกที่แก่แล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะ สวนก็เริ่มแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งของสวนที่นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะคะ แดดเริ่มมาแล้ว ขอให้มีความสุขทุกๆท่านค่ะ